โอมนะโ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 ม โอมกุมาร จงดลจิตดลใจ ให้พ่อกิจสติ๊กเกอร์ พาน้องอ้วนไปส่งป้ายโกลบอลเฮาส์สามจังหวัด โดยมีจังหวัดชลบุรี จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด ขอให้พ่อกิจพาน้องอ้วนไปส่งป้ายด้วยเถิดด้วยเถิด สาธุ เดี๋ยวถ้าสำเร็จจะถวายน้ำแดงให้ สาธุ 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 ก่อนไปขออนุญาตดื่มสักอึกก่อน
กูจะกลับบ้าน
ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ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 สวัสดีครับ
เชิญใหม่ค่ะ
ตัวอะไรไว้
ขอโทษทีครับท่านยก
สงสัยงานมันเยอะเนาะ ขายดีแน่นอน
ทำไมดูน้ำแดง สวัสดีครับผมนายกฤษสติ๊กเกอร์ เดี๋ยววันนี้เราไปจังหวัดชลบุรีจันทบุรีระยองตราดเราไปส่งป้ายโกลบอลเฮาส์กันนะจ๊ะไป
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพาผมไปด้วยพ่อจ๋า
ไอ้เหี้ย
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพาผมด้วยพ่อจ๋า
ไอ้ อะไร
พาผมไปด้วย
ไม่ต้องไปอยู่ร้าน
ผมอยากไป
โอ้
พ่อจ๋า
โอ้ยเฮ้ย
พ่อจ๋า
เด็กๆอยู่ไหนวะเอามันออกไปที
มันไม่พาหนูไปด้วย
เรามากินจ้อกั้งนะจ๊ะ โอ้ง่าย ดู อยู่ที่จันทบุรี ส่งป้ายเสร็จแล้วหิวจ้า จ้อกั้งอ่ะยั่วๆจ้าชิมเลย อืม
ไปเศรษฐี ไปทะเลกัน
รีสอร์ทนี้ให้หมาเข้าด้วยได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วไป เดินสบายเลย
ถึงที่พักแล้วบ้านคูวิลล่า ไป ราคาไม่แพงนะเนี่ยเพื่อน ที่พักริมทะเล ที่พักนี้เหมาะให้หมาเข้ามาได้นะครับ ว้าว นี่ที่พักครับ มีสระว่ายน้ำ พาเศรษฐีเล่นน้ำได้ไหมเนี่ย เปิดไฟที่ ว้าว พรุ่งนี้ก็ไปส่งอีกสองสาขานะ เดี๋ยวเราพักกันก่อน วันนี้พักที่จังหวัดตราด อ่า ชื่อโรงแรมเลยนะ
วิลล่านิโอตราดติดทะเลเลยค่ะ
ไป
นี่มีสระว่ายน้ำด้วย โอเค วันนี้เรามาส่งของที่สาขาที่สามเนาะ สาขาระยอง โอเค ระยองห้าสิบป้ายค่ะ
เพราะว่าเราเราจะเขียนมันจะเป็นรูปโลโก้สมาคมครับแล้วก็เขียนว่า ท้าวเวสสุวรรณที่ไหนที่สุดในประเทศไทยแล้วก็มีพระพุทธ
ถ้าเอาให้เด่นเลยนะหลังท้าวเวสอะ
ตรงไหนพี่
หลังข้างๆคนนี้มีอะไรป่ะ
ตรงนั้นจะเป็นทางลงเพราะว่าผมผมว่า
อ๋อทางลงใช่ป่ะ
Wanna stay in bed all day. I don't wanna feel this way. Staying playing video games, so I don't think about my ex's face. Need a lot of follows for distraction. I need a lot of praises for assurance. I wanna live in a big house in Florence. Wanna leave this.
ผายเว้ย บอกนักบริหารนี่ดีจังเลย เออซื้อไว้ที่บ้านสักตัวดีกว่า
แจ้งน้องอ้วนค่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ไหนก็ได้ครับ
เฮียกำลังเข้าบริษัทนะคะออกไปรับเฮียด้วยค่ะ
เชี่ยเฮียมาแล้ว
浪奔，浪流，万里滔滔。
เฮ้ยทำอะไรห้องเฮียวะ
เฮียผมเฝ้าร้านกับเพ่เฝ้ามาสามวันสามคืนแล้วก็เพ่
กูไม่เชื่อมึงหรอก
เอามานี่เออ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 เอาผมไม่ได้เออ
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย นี่ของมันโต๊ะทำงานของพี่นี่
ครับ
ฮะเอามาได้ไง
อ๋อเฝ้าร้านอยู่ครับ
อ๋อ เฝ้าร้านดีๆนะเดี๋ยวกูลองไปถามลูกน้องดูว่ามึงทำอะไรบ้างนะ
ครับเฮีย ของฝากครับ
ฮะ
ของฝากครับ
ของฝากไม่มีไอ้น้องนะขอโทษด้วยพอดีไปเที่ยวมาไปส่งป้ายโกบอนมานะขอโทษที
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
เออเออโอเคโอเคนะเจอกันนะเออทำงานตั้งใจทำงานนะลูกนะไป ตาเอ๋
ครับ
ตังใครเนี่ยไวไวจังเลยนะไวจังเลยนะ